สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าเนาะค่ะสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่10พฤศจิกายน2566นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อ เลขของเซียนเฮานะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันพุธที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้แฟนช่อง ผิดหวังอีกแล้วนะคุณผู้ชม เลขของเซียนประโคนชัยเข้าจังๆมาจังๆอีกคือเก่านะคุณผู้ชม สำหรับเลขของเซียนที่เข้าตรงๆมาจังๆนะคะ คือฮานอย VIP นะคุณผู้ชม ฮานอย VIP เลขที่ออกคือ760กับ96นะคะ เลขเซียนประโคนชัยเฮาเกือบ3ตัวแตกเนาะคุณผู้ชมเลข3ตัวเซียนจัดให้คือ606เนาะค่ะเซียนเลขออก760เนาะค่ะเฉียดไปแต้มเดียวเนาะค่ะสำหรับเลข3ตัวเนาะค่ะแต่ว่าเลข2ตัวของเซียนเฮา60ตัวนี้เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้จังๆเลยนะคะ แตกบนแล้วนะคะล่างก็ออก96ตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคุณผู้ชม ปังเทิงบนปังเทิงล่างนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนประโคนชัย ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมานะคะก็คงจะได้โชคได้หมานรับทรัพย์กันเต็มๆนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันเซียนประโคนชัยเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางเลยนะคะคุณผู้ชมเพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะคุณผู้ชม และก็เป็นสูตรที่เดินดีหลีนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยนะคะคุณผู้ชมสูตรหวยรายวันเพิ่นนะคะ งวดนี้ได้เลิกดีแล้วนะคะคุณผู้ชมตามสูตรรายวันของเซียนประโคนชัยคือเก่านะคะ งวดนี้เซียนก็จัดให้คัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่า จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดนะคะตรงกับใจเจ้าของบอกให้ FC แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาด้วยค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบอีหลีจังจัดนะคะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเซียนโอ้ยมื้อนี้ได้เลิกดีอีกแล้วเนาะค่ะเซียนเนาะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาเข้ารวยอีกแล้วเนาะค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังเนาะค่ะเข้าโตเน้นเต็มๆเลยนะคะฮานอยเนาะค่ะเซียน แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเลยนะคะงวดที่ผ่านมากะปังคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานะคะได้โชคได้หมาหลายอยากแบ่งปัน ค่ากาแฟให้เซียนก็ติดต่อผ่านช่องเฮาได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเพิ่นจะบ่จัดสูตรให้หลายนะคะ งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเซียนเนาะ สูตรรายวันของเรา
ครับไปแล้ว
ค่ะ เอาเข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยค่ะมื้อนี้ฝนกำลังลงพอดี
เลขวิ่งเลขแล่นก็มี1
อ๋องวดนี้มี1ค่ะ
5
แล้วก็5ค่ะ
7
แล้วก็7ค่ะ
วิ่ง1ตัวเดียว
เด่นตัวใดเนาะค่ะมีตัวเด่นบ่
เด่น1ตัวเดียว
ฟันหนึ่งตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะ เฝ้าดังๆเลยเด้อค่ะอาจารย์ ฝนกำลังมานองมาแนงั
คร บ
ค่ะ ฟันไปที่ 1นะคะ
เน้น 1 ตัวเดียว
ค่ะ ทีนี้จับคู่ค่ะ
แต่คู่ <coughs> ก็มี51
จับคู่มี51ค่ะ
61
แล้วก็61ค่ะ
71
แล้วก็71ค่ะ
91
91ค่ะ
57
แล้วก็57ค่ะ
53
แล้วก็53ค่ะ
ครับ6จุด
6ชุด6หางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์แล้วก็เลข3ตัวค่ะ
น้ำตัวก็0 5 1
051ค่ะ
0 7 1
แล้วก็071ค่ะ
ครับ
เลขจัดให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาเนาะค่ะงวดนี้เลขรายวันของเซียนประโคนชัย คัดให้6ชุด6หางเนาะค่ะ มี51 61 71 91 57แล้วก็53ถูกต้องบ่คะอาจารย์เลข2ตัว
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวจัดให้2ชุด2หาง เหมือนเดิมนะคะคือ051กับ071นะคะอาจารย์ ถูกต้องนะคะ
แม่น
ทีนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะในงวดนี้ก็ได้มีแต่คนตั้งหน้าตั้งตารอเนาะค่ะ
ครับผู้เน้นก็มี3จุดเด้อ
ค่ะ
เน้นไปที่51
ฟันไปที่51ค่ะ
71
แล้วก็71ค่ะ
91
91ค่ะ
ครับ3จุด3หาง
ค่ะคัดให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะ เลข3ตัวด้วยค่ะอาจารย์เสมอภาคคือเก่าบ่ขึ้นหรือจังใด
3ตัวเสมอภาพทำกัน
ค่ะเพราะว่าเลข3ตัวเซียนประโคนชัยคัดออกมาให้แค่2ชุด2หางเน้นๆเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่10นะคะ ก็ขอให้เลขเซียนเฮาเขารั่วๆแตกรั่วๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสูตรหวยรายวัน ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในงวดนี้ค่ะ
ครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย กับหวยลาวและฮานอยในงวดวันศุกร์นี้เด้อ รวมทั้งแพรพารวยก็ขอให้ โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนสาธุสา
ค่ะ
ธุ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์คอยเลขของอาจารย์เฮาแต่ก็รั่วๆเขารั่วๆยกช่องอีกนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะ งวดนี้เซียนประโคนชัยเฮา จัดให้คัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเล่นได้เทิงลาวเทิงน้อยในสูตรเดียวกันนะคะ เลขของเซียนประโคนชัยนะคะ เพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบแล้วก็ เป็นสูตรที่เดินดีนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันของเซียนเฮานะคะผู้ใดบ่เชื่อก็กลับไปเบิ่งย้อนหลังไว้ได้เลยนะคะสำหรับ เลขเซียนประโคนชัยนะคะเขาดีอีหลีนะคะช่วงงวดที่ผ่านมากอะแต่ก็รั่วๆเทิงบนเทิงล่างแล้วนะคะงวดนี้เซียนจัดให้คัดให้ หน่อยๆคือเก่านะคะเลขวิ่งเลขแล่นให้3ตัวมี1มี5มี7นะคะสายวิ่งสายรูดฟันไปที1ตัวเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเลขจับคู่เซียนจัดให้6ชุด6หางคือเก่ามี51 61 71 91 57แล้วก็53นะคะเซียนประโคนชัยจัดให้คัดให้แค่3ชุด3หางเน้นๆนะคะคือ51 71แล้วก็91นะคะคุณผู้ชมสำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้คัดให้2หางเน้นๆคือเก่านะคะคือ051กับ071นะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสุดหวยรายวันของเซียนประโคนชัยงวดวันศุกร์ที่10พฤศจิกายน2566นี้ ผู้ใดที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ได้เขามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้ มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขูสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ